สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาอัปเดตสต็อกรถสวยๆกันนะครับ ที่เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพมีรถมากมายหลายรุ่นหลายคันให้เลือกชมเลยนะฮะ โดยเฉพาะรถครอบครัวสไตล์ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ รถกระบะแคปกระบะ สี่ ประตู หรือรถเก๋งนะครับ วันนี้มาอัปเดตเยี่ยมชมกันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพ รถที่ขายดีตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของตัว พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Mu X ตัวนี้เครื่อง สามพัน Navi ปี สิบแปด นะครับ Mitsubishi Pajero Sport ตัว สองจุดสี่ นะครับ นี่ครับ สองจุดสี่ จี ที Sport Plus ทั้ง สอง คันนะครับ สอง สี สีขาวและสีดำนะครับ ไมล์หลักหมื่น แล้วก็ตัวพระเอกของเราก็จะเป็นตัว Fortuner โฉม Legender นี่ครับ อย่างคันนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับ ไมล์ สี่หมื่น กว่าโลเองนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด Legender นะครับ สวยงาม แล้วก็ตัว สองจุดสี่ Legender นี่ครับ สวยทั้งคู่เลย ทั้งสองคันนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ หรือมีเวลาก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพ มีรถมากมาย หลายรุ่น หลายคันให้เลือกชมกันนะครับ รถของเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดเครื่องกอไม้นะครับ รับประกันโครงสร้างเดิม มีรับประกันหลังการขาย มี warranty จากทางบริษัท Good Inspection ตรวจสอบความเรียบร้อยทั้งโครงสร้างตัวรถภายในระบบต่างๆ รวมถึงรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ แล้วก็ดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะครับ นี่ครับ รถเก๋งก็มีนะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid ก็มีนะครับ Toyota Innova ที่เป็นตัว สองจุดแปด จี Crysta เครื่องดีเซลนะ Toyota Vios Honda Civic นะครับ แล้วก็ตัว Subaru Forester ก็มีหลายคันนะครับ เข้ามาใหม่จากโชว์รูม Subaru เลยนะครับ Civic เอฟ ซี นะครับ รถเก๋ง Vios ราคาประหยัด รวมถึงตัว e-Power อย่างเป็น Nissan Kicks e-Power สวยๆ สีส้มแบบนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชม Corolla Altis ในราคาไม่ถึง สี่แสน ได้ปี สิบเจ็ด สิบแปด ด้วยนะฮะนี่ครับ ตัว หนึ่งจุดแปด อี ราคาไม่ถึง สี่แสน นะครับ รวมถึงกระบะที่เป็นตัวกระบะยกสูงออโต้ อย่างเช่นตัว Hilux Revo นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ เป็น สองจุดสี่ Entry นะครับ แล้วก็ สองจุดสี่ Mid นี่ครับ มีให้เลือกชมกัน นี่ฮะ สวยๆนะฮะ ทุกคันเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยคันนี้เกียร์ออโต้นะ สองจุดสี่ Entry รู้สึกว่าคันนี้ไมล์น้อยมากเลยนะครับคุณผู้ชม คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับ ภายในสวยกริบเลย สภาพก็น้องๆป้ายแดง คันนี้รู้สึกว่าจะไมล์หลักพันนะคันนี้ เคยรีวิวไปแล้วสำหรับตัว สองจุดสี่ Entry คันนี้ไมล์หลักพันนะครับ ไมล์หลักพัน สวยมาก แล้วก็ D-Max นะครับ ตัวท็อปท็อปตัว แซด พี นี่ครับ นี่ครับ Honda ซี อาร์ วี อ่าตัว Gen ห้า ที่เป็น All Wheel Drive ก็มีนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่เพียงสาขาแรกนะครับ ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ก็มาอัปเดตสต็อกรถกัน คันนี้มาดูเลขไมล์หน่อย คันนี้สวยมากเลยคันนี้ นะครับ เป็นตัว All New Hilux Revo นะครับ เลขไมล์หลักพันนะคันนี้ไมล์แปดพัน นะครับ เลขไมล์แปดพันสามร้อยกิโลเมตรครับ สองจุดสี่ Entry เกียร์ออโต้ สภาพป้ายแดงรถมือสอง นะครับ ราคารถมือสองสภาพป้ายแดงคันนี้ คุ้ม และก็ใครหาตัว Fortuner ที่เป็นตัวเบนซินอยู่นะครับ มีคันนี้ด้วยนะครับ สองจุดห้า อ่า ตัวปี สิบห้า นะครับ ปี สิบห้า ตัว สองจุดเจ็ด เบนซินนะ ที่เป็นโฉมใหม่นะ ใครหาอยู่บ้างตัวเบนซินคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็สายกระบะแคปโฟที่เป็นตัวเตี้ย สี่ ประตูเท่ๆแบบนี้นะครับ มีให้ล้อแม็ก นะครับ ล้อแม็กเวลแบบนี้นะครับ สวยๆเท่ๆเลย นะครับ สายแคปโฟที่เป็นตัวกระบะตัวเตี้ย สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในสวยกริบเลย นะครับ ภายในสวยกริบเลยคันนี้ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะ ราคาประมาณ สี่แสนกว่าบาท ได้สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ตัวกระบะที่เป็นตัวปี สิบสาม คันนี้ก็น่าใช้นะ นี่ครับ เป็น Highlander สี่ประตูตัวปี สิบสาม นี่ครับ น่าใช้ครับ Mitsubishi Triton ที่เป็นตัว Triton Plus สี่ประตูก็มี นะครับ นี่ครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ มิตร นะครับ เกียร์ออโต้ สวยๆเลยนะครับ เราไปทางฝั่งรถครอบครัวกันดีกว่าครับคุณผู้ชมนะครับ ก็คร่าวๆให้ดูนะครับ ประมาณนี้ รถครอบครัวนี้ที่จับมานะครับ เจาะรายละเอียดก็จะมีทั้งหมด ห้า คันที่น่าสนใจ นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับ สอง คันนะครับ นี่ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง มีสีขาว กับสีดำนะครับ สีขาวกับสีดำ นะครับ ตัวปี ยี่สิบสอง ไมล์หลักหมื่นทั้งสองคันเลยนะครับ แล้วก็เจ้า Isuzu Mu X ที่ราคาตอนนี้เหลือแค่ หกแสนกว่าบาท ตัวนี้น่าใช้นะครับ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navy เป็นตัวปี สิบแปด ราคาเบาๆเหลือ หกแสนกว่าบาทเอง จากราคาล้านกว่าเนี่ยน่าใช้มากนะครับ นี่ครับ ปี สิบแปด ก็ได้ดิสเบรกสี่ล้อ ล้อแม็กจะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ นี่ครับ สีบรอนซ์ นะครับ สีบรอนซ์เดี๋ยวดูภายในคันนี้กันหน่อย นี่ครับ สีบรอนซ์เบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับหนึ่งตัว เบาะหนังเขาจะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ลายตัดทรง sport cut แบบนี้ครับ เกียร์ออโต้นะครับ Lipronic นะครับ แอร์ออโต้ หน้าจอ ดี วี ดี แล้ว แล้วก็มีตัว Navigator หรือตัว Navi ให้ครบเลย ในกล้องบันทึกหน้ารถติดตั้งมาจากโรงงานของคู่ตัวเลย ภายในสวยครับ คันนี้หรูหรามากเลยภายใน นะครับ เป็นสีเบจ แล้วก็ภายในตัดด้วยดำ นะครับ insert ไปด้วยลายไม้แบบนี้ครับ สวยงาม Isuzu Mu X ก็ใช้งานดีนะครับ ตัวนี้เครื่อง สามพัน ขับสองนะ ถือว่าโอเคเลยคันนี้ หกแสนกว่าบาทคุ้มครับคันนี้ นี่ครับ หกแสนกว่าบาทคุ้มเลย นี่ครับ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ รถครอบครัว อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง หรือรถกลุ่ม พี พี วี เครื่องดีเซลนะครับ สามพัน มีจอเพดานให้ด้วยดูหนังฟังเพลง เพดานเป็นสีเบจ เบาะสามแถว เจ็ด ที่นั่งเป็นสีเบจนะครับ ทรงสปอร์ตลายตัด แบบนี้ครับ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์สวยงามดูแลรักษาง่าย สภาพภายในใหม่มากครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ แม็ก สิบแปด นิ้ว ดิสเบรกสี่ล้อ ไฟท้าย แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์อ่ะโทษทีครับ มีกล้องมองหลัง มีกล้องมองหลังให้ ฝาท้ายเปิด เป็นโช้คบานสวิงนะครับ ยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านี่ครับ โครงสร้างเดิมๆเลย สวยๆเลย กิ๊บๆเลยคันนี้ นี่ครับ สวยๆเลย ราคา หกแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้นะ ผ่อนค่างวดสบายๆ หมื่นสองพัน ฟรีดาวน์นะครับ อยู่มา หมื่นสองพัน ฟรีดาวน์ครับคันนี้ ปี สิบแปด นะครับ น่าใช้มากนะครับ ใครหาอยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้สำหรับเจ้า Isuzu Mu X คันนี้สวยมาก น่าใช้งานนะครับ ใครที่ชื่นชอบเครื่อง สามพัน นี่ครับ สปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ตัวรับสัญญาณ shark fin สวย ราวหลังคามีครบบันไดข้าง เดิมโรงงาน มือจับเป็นโครเมียม เดิมโรงงานกุญแจเป็น keyless smart entry นะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เบาะไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชม พวงมาลัย multifunction cruise control ต่างๆ ครบเลยนะครับ นี่ครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ปุ่ม Engine Start อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ครับ น่าใช้มากเลยครับคันนี้ เครื่อง สามพัน นะครับ ขับสอง นะครับ ราคา หกแสนกว่าบาทเองคุ้มครับคันนี้ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัว สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navy นะครับ สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navy ปีนี้ก็จะเป็นโทนสีเบจนะครับ ภายในนะครับ สีเบจแล้วก็เสิร์ฟไปด้วยลายไม้ มี black gloss ดำเงา กระจกโคตรเดิม สภาพสวยนะครับ กุญแจเป็น keyless smart entry นะครับ รถครอบครัวอเนกประสงค์ราคาแบบจับต้องได้นะครับ จากราคาล้านสามล้านสี่เหลือหกแสนกว่าบาทคุ้มครับคันนี้ ปี สิบแปด นะครับ คุณผู้ชมคันนี้นะ เราลองสตาร์ทรถดู นี่ครับ จอเดิมโรงงานนะครับ จอเดิมโรงงานเลยคันนี้ เครื่องเสียงก็สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงที่บริเวณพวงมาลัยเลยครับ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ประมาณแสนสามปี สิบแปด นะครับคันนี้สวยนะครับ สภาพสวยเลย ระบบนำทางเนวง navi มีครบหมดเลยครับนี่ครับ จอนะครับ ระบบนำทาง Navigator ต่างๆ ครบหมดนะฮะ ภายในสวยโครงสร้างเดิม กระจกมองหลัง มีกล้องให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ มีกล้องให้ด้วย แต่ต้องสตาร์ทไว้สักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยงามคันนี้นะครับ ไมล์แสนสามราคาหกแสนกว่าบาท นี่ครับสนใจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสต็อกกัน นะฮะคร่าวๆใครสนใจอยากได้ข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรรบกวนแอดไลน์เข้ามานะครับ วันนี้ก็ถือว่ารถสวยๆทุกคันเลยนะฮะ นี่ครับอย่าง Mitsubishi Pajero สองคันนี้ก็สวย นะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองจุดสี่ จี ที นะครับเป็นตัว G จี ที Sport Plus สีขาวมุกและสีดำไมล์ประมาณ เก้าหมื่น กิโล ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดเก้าห้า นะครับสองคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ได้ปี ยี่สิบสอง นะครับสีดำแล้วก็สีขาว นะครับ สวยทั้งคู่เลย ไมล์น้อยนะครับรถสวยไมล์น้อยนะครับ สีดำก็ดูเท่ สีขาวก็ดูสะอาดสว่างตาดี นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง กุญแจเป็น keyless นะครับ เบาะหนังคันนี้เลขไมล์ก็ เก้าหมื่นแปดพัน สำหรับสีดำนะ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับเกียร์ออโต้เบรกมือออโต้มีออโต้โฮให้ด้วยนะครับจอเพดาน มีจอเพดานให้ด้วยดูหนังฟังเพลงหน้าจอ ดี วี ดี แอร์ออโต้มี wireless charger ให้ด้วยสำหรับคันสีดำ ก็รถสวยโครงสร้างเดิมฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับสเปคเดียวกันฝาท้ายเป็นไฟฟ้าทั้งคู่เลยมีกล้อง นะมีกล้องถอย ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นรถสามเป็นรถเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรถ พี พี วี สำหรับครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง นี่ครับ สวยนะครับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าทั้งคู่เลย สีขาวก็สวยครับสีขาวก็ไม่เก้าหมื่นกว่าโลเหมือนกันนะครับ เก้าหมื่น ต้นๆนะครับคันนี้ นี่ครับ สีขาวจะได้พรมนะครับพรม นะครับน้ำตาลแบบนี้นะครับ เบาะสามารถพับได้นะครับตรงนี้ฮะพับเบาะให้ดู นะครับพับเบาะแล้วก็ตัว พนักพิงจะลาบไปเลยแล้วก็ตัวรองนั่งนะครับพื้นเบาะก็จะแนบกับ เบาะด้านหน้าแบบนี้นะครับ เพดานสวยระบบแอร์ราวเพดานนะครับซ้ายขวา เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งเบาะสามารถพับได้นี่ครับเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เยอะเลย คันนี้สวยนะครับสีขาวมีตัวถาด อ่าเป็นตัวพรมมาให้ด้วยนะครับพรมน้ำตาลนะครับแล้วก็โครงสร้างทั้งสองคันนี้เดิมหมดนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับทั้งสองคัน วันนี้จับมาอัปเดตกันสำหรับสต็อกรถที่ต้นยูสคาร์ เสรีไทยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพนะครับปากซอยเสรีไทย เข้ามาเพียงสิบเมตรซ้ายมือเลยนะครับคุณผู้ชม มีรถสลับหมุนเวียน หลายคันนะครับ รถร่วมร้อยคันเลยนะครับคุณผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับสามารถโอนจองจัดไฟแนนซ์นะครับ ต่างจังหวัดได้ทั่วประเทศนะครับภายในสวยมีจอให้ด้วยนะครับจอเพดานสามารถพับกลางได้ สวยงาม สวยงามครับ สวยงาม กุญแจ keyless Smart Entry นะครับ คันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นสองพันนะครับ ไมล์เก้าหมื่นสองพันนี่ครับ คอนโซลด้านหน้าก็เดิมๆ สวยๆเลยนะครับ ปุ่ม Engine Start ระบบ Air Auto หน้าจอ ดี วี ดี นะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ทุกบานนะครับ ถือว่า Mitsubishi Pajero เนี่ยออปชั่นให้มาครบเลยนะครับ อันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ราคาไม่ถึงล้านนะครับคุณผู้ชม แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาททั้งสองคันนี้นะครับ แต่ได้ปี ยี่สิบสอง นะ ปี ยี่สิบสอง เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยทั้งคู่เลย เรียกว่าสวยเดิมนะครับ เราคัดรถสวยมาให้จริงๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ลิงก์ ไลน์ นะครับ มีให้เลือกนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลย สนใจอย่างไรขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตรับสายสักครู่นะครับนี่นะครับ เพิ่มเติมกันนะครับเมื่อสักครู่รับสายโทรศัพท์ลูกค้าจะเข้ามาดูรถนิดนึงนะครับอ่ะไปกันต่อเลยนะครับ ก็ฝากกันด้วยสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport ทั้งสองคันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นกว่าโลทั้งคู่เลย เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที นะครับ Sport Plus นะครับ ปี ยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะทั้งสองคันนะครับ สนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เป็นรถสวยไมล์น้อยนะครับนี่ครับ แล้วก็ Isuzu Mu X เรามีหลายคันนะครับ เรายกตัวอย่างมาเพียงหนึ่งคันให้ดูกัน ตัวนี้ก็ราคาน่าใช้นะ Isuzu Mu X เนี่ย ราคาเหลือ หกแสนกว่าบาทนะครับ เป็นตัว สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navy เป็นตัวท็อปขับสอง เครื่อง สามพัน นะ ปี สิบแปด ด้วยนะครับ เลขไมล์ก็วิ่งไปอยู่ที่ แสนสามหมื่นกว่าโลนะครับ คันนี้ หกแสนกว่าบาท สนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว Isuzu Mu X นะครับ นี่ฮะ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะปี สิบแปด สามจุดสอง นะครับ นี่ครับ ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ก็ หกแสน ปลายๆนะครับ หกแสน ปลายๆนะครับ มาปิดท้ายที่สองคันนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner โฉม Legender นะครับ เรียกว่าสวยทั้งคู่เลยนะครับ สวยทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้หล่อมาก คันนี้เลขไมล์วิ่งไป สี่หมื่น นะครับสำหรับตัว สองจุดแปด Legender นะมีลูกค้าถามมาเยอะแล้วคันนี้ติดจองไปแล้วแล้วก็หลุดจองมานะครับ กรณีลูกค้าจัดไม่ผ่านเราก็ทำคืนมัดจำไปแล้วนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าใครจะเป็นเจ้าของตัวจริงนะฮะ รอดูอยู่ว่าใครจะเป็นเจ้าของตัวจริงสำหรับคันนี้ นี่ครับ คันนี้สวยมากนะครับ สองจุดแปด Legender มาพร้อมชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่ง Freeform สเกิร์ตรอบคัน นะครับดูนะครับบันไดข้างแต่งมาให้ครบเลยนะครับเป็นชุดแต่ง Freeform สเกิร์ตรอบคันบันไดข้างล้อแม็ก Legender แท้นะครับยี่สิบนิ้วของเดิมโรงงานเพิ่มเติมชุดแต่งมาให้ดูสวยมากนะครับสปอร์ตมากคันนี้ นี่ครับ เลขไมล์วิ่งไป สี่หมื่น กว่าโลนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับนะครับ รถใหม่ป้ายแดงก็อยู่ประมาณล้านหกล้านเจ็ด นะครับรุ่นนี้นะ สวยมากนะครับ รู้สึกว่ารถใหม่ตอนนี้ขายอยู่ที่หนึ่งสองแปดห้านะครับหนึ่งสองแปดห้า นี่ครับตัวครบรอบหกสิบปี สวยมากนะครับด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตท่อคู่นะเป็นท่อหล่อท่อคู่แบบนี้นะครับหล่อๆเลยนะครับ สวยกริบ นะครับสวยกริบเลยคันนี้ นี่ครับให้ดูรอบคันกันก่อน คันนี้มีรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถย้อนไปดูรีวิวเดี่ยวได้วันนี้ผมมา จับมาเป็นนะครับเป็นโมเดลนะครับอัพ ให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งว่าตอนนี้สต็อกรถที่ร้านมีอยู่ประมาณนี้ นะครับคันนี้ก็ได้แป้นเบรก แป้นคันเร่งที่เป็นสปอร์ตแบบนี้ครับเป็นสีแดงสปอร์ตภายในกริบเลย สภาพภายในอย่างนั้นป้ายแดงนะครับคันนี้ นะครับ เลขไมล์สี่หมื่นสี่คุ้มมากคันนี้ใครได้ไปใช้งานนะหนึ่งสองแปดห้า นะครับเป็นตัว สองจุดแปด Legender นะครับสวยมาก สวยมากคันนี้ปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไมล์สี่หมื่น สวยจริงๆคันนี้ครับใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มมากๆเลย นะครับ ราคาก็ประหยัดเงินจากป้ายแดงไปหลายแสนอะนะครับ แต่ได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ภาษีพรบต่างๆ โครงสร้างต่างๆก็รับประกันนะครับคันนี้สวยเดิมน็อตไม่มีขยับเลย นะรถสวยเดิมคิ้วกันทรงกันศาสตร์เสาบีดำเงาติดครบหมดนะครับ ริ้วรอยรอยเบียดรอยชนไม่มีคันนี้นะครับรับประกันโครงสร้างและภายในดูนะครับคุณผู้ชม นี่ครับภายในอย่างรถป้ายแดงเลยคันนี้ สองจุดแปด Legender นะครับ สองจุดแปด Legender นี่ครับราคาเหลือหนึ่งสองแปดห้า นะครับหนึ่งสองแปดห้าจากหนึ่งสองเก้าเก้า ปียี่สิบสามเลขไมล์สี่หมื่นสี่จากหนึ่งสองเก้าเก้าเหลือหนึ่งสองแปดห้านะครับคันนี้ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับหนึ่งสองแปดห้า ป้ายแดงลองไปเสิร์ชดูอายุประมาณ ไม่แน่ใจอยู่ล้านหกล้านเจ็ดประมาณนี้นะครับถือว่า save เงินในกระเป๋าไปได้หลายแสนไมล์สี่หมื่น คุ้มมากครับวันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้ได้พรมได้สเกิร์ต ชุดแต่งต่างๆมาครบเลยเบาะภายในเบาะหนังดำแดงเบาะไฟฟ้าสองตัวคู่หน้านะครับคุณผู้ชม ได้ปียี่สิบสองจุดยี่สิบสามด้วยคันนี้ เพจเดิมโรงงาน ปียี่สิบสองจุดยี่สิบสาม หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ นี่ครับสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับสวยกิ๊บเลยเบาะไม่มีขาด นี่ครับได้พรมต่างๆครบเลยแล้วก็ตัว scuff plate สติกเกอร์กันลายยังอยู่เลย นะครับฝากด้วยสำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชมไมล์สี่หมื่น นะครับไมล์สี่หมื่นด้านหลังก็จะมีไฟเบรกนะครับนี่ครับ เป็นไฟเบรก แอล อี ดี นะครับเขียนคำว่า Fortuner สปอยเลอร์ดำเงาหลังคาดำนะครับเป็นตัว Black Top นะครับหลังคาดำ สองจุดแปด Legender ขับสองชุดแต่ง Freeform รอบคันพรมนะครับแล้วก็ เลขไมล์สี่หมื่นนะครับ ราคาหนึ่งสองแปดห้า หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันบาท คันนี้หลุดจองแล้วนะครับลูกค้า เคสที่พัทลุงจัดไม่ผ่านก็ทำคืนมัดจำไปแล้วนะครับคุณผู้ชม สนใจรีบด่วนเลยใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้หลายแสนเลยทีเดียว คุ้มครับ นี่ครับมีตัวเรดาร์จับเรื่องของแจ้งเตือนการชน Adaptive Cruise Control ต่างๆนะครับกล้องรอบคันชุดแต่ง Freeform นะครับไฟหน้าเดิมโรงงาน ฟอนต์ตัวหนังสือ Fortuner ดำด้าน ฝาโปร่งตัวรถสีขาวมุกครับ สีขาวมุก Black Top หลังคาดำชุดแต่งครบ ไมล์สี่หมื่นปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสนใจรีบด่วนเลยรถเพิ่งหลุดจองมานะครับ ไปปิดท้ายคันนี้กันสำหรับตัว สองจุดสี่ นี่ครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ รถบ้านนะครับรถบ้าน สองจุดสี่ นี่ครับ สองจุดสี่ รถบ้านสวยๆ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เช่นกันแล้วก็มีอัปเดตรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถบ้านปีใหม่ๆใช้งานน้อยๆนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นตัว Legender ปี สองพัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เช่นกันครับคันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับคันนี้มีรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วด้วยนะครับ มีรีวิวเดี่ยวไปด้วยนะครับเพิ่งลงรีวิวไปเดี่ยวๆคันนี้นะครับสามารถไปย้อนดูได้เลย นะครับ ได้ล้อแม็ก นะครับคันนี้ได้ล้อแม็ก ดูกันนะครับคันนี้ ปี สองพันยี่สิบสี่ อ่าพอทีครับปี ยี่สิบสอง เป็นตัว สองจุดสี่ ขับสองนะครับคันนี้ไมล์วิ่งไป หนึ่งหมื่นแปดพัน ไมล์น้อยมากนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน ราคาที่ หนึ่งสองสองเก้า นะเป็นตัว สองจุดสี่ ราคาก็ขยับลงมานิดนึง นะครับ สองจุดสี่ ขับสอง ปี ยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน ราคา หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งสองสองเก้า คันนี้เจ้าของเดิมเขาใส่ล้อแม็กนะครับ เนี่ยเป็นล้อแม็ก นี่ครับ ล้อแม็กโชกันนะครับยี่สิบนิ้ว นะครับหกก้านสีเทาเมทัลลิก กระจกหูดำหลังคาดำ black top สีขาวบันไดข้างดำ นะครับ มือจับโครเมียมกุญแจเป็น keyless ภายในก็จะเหมือนตัว สองจุดแปด เลยนะครับ เบาะหนังดำแดงแต่เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยนะครับ วิ่งไป หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเองภายในก็ใหม่กริบเลย นี่ครับ ได้ตัวล้อแม็กสี่ล้อ แล้วก็ตัว กล้องบันทึกด้านรถของเจ้าของเดิม เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้าน ทั้งสองคันนี้นะครับ ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ ฟรีแวตให้ นะครับ ใครสนใจ Legender สองคันนี้ซื้อสด หลังไมค์ได้เลยครับ ฟรีแวตให้นะครับ ไม่เก็บแวตเพิ่มนะครับ ฟรีค่าโอนให้ด้วย นะครับ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มนะครับ ราคานี้ไม่บวกเพิ่ม สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ สองคันนี้ สองจุดสี่ Legender ปี ยี่สิบสอง ไมล์ หมื่นแปดพัน ราคา หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับสำหรับตัว สองจุดแปด Legender นะครับ ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ สี่หมื่น ชุดแต่งครบ สเกิร์ตรอบคัน Freeform คันเมื่อสักครู่นี้ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สองคันนี้ซื้อสดไม่มีไม่มีบวกแวต ฟรีแวตให้ทั้งสองคันนะครับคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ คันนี้ได้ล้อแม็ก โชกัน ยี่สิบ นิ้วนะครับ สนใจคันไหนขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับคร่าวๆให้เป็นทางเลือกนะครับ เป็น guideline ให้กับลูกค้าที่กำลังมองหารถสวยๆเอาไว้ใช้งานนะครับ ย้ำนะครับคันนี้ สองจุดสี่ ขับสองนะครับ เป็นตัวปี ยี่สิบสอง ไมล์ หมื่นแปดพัน นะครับโฉม Legender นะครับ สีขาวมุก Black Top หลังคาดำ ไมล์ หมื่นแปดพัน นะครับ ปี ยี่สิบสอง สองจุดสี่ ราคาเหลือ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่บวกแวต ฟรีค่าโอนนะครับ ส่วนคันนี้พระเอกของเรานะครับ สองจุดแปด Legender ไมล์ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน Freeform แบบนี้ นะครับ ราคาเหลือ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ซื้อสดไม่บวกแวตเช่นกัน คันนี้เพิ่งหลุดจองมานะครับ จองไปตั้งแต่รีวิวแรกๆเลยครับคันนี้นะครับ วันนี้หลุดจองใครที่ ไม่ไม่ไม่ทันรอบแรกนะครับ ตอนนี้รีบแจ้งเข้ามาเลยครับ คันนี้หลุดจองแล้วนะ สองจุดแปด ตัวนี้นะครับ สวยมาก แล้วก็ตัว Isuzu Mu X คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ หกแสน หกแสน ปลายๆนะครับคันนี้นะ ราคาเดี๋ยวดูให้ทีหนึ่งราคาประมาณ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ไมล์แสนสาม ตัว สามพัน อ่ะตัว สามพัน ดี วี ดี แล้วก็ทั้งสองคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปี ยี่สิบสอง นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายคันนะครับ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ วันนี้ฝากรถสวยๆที่ต้นยูสคาร์ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจรถรุ่นไหนก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใคร ไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันหยุดยาวนะครับ เพื่อนๆใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาดูรถจริงกันได้นะครับ ที่เสรีไทยซอย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ปากซอยนะครับเลี้ยวเข้ามา สิบ เมตรก็เจอเลยนะครับโชว์รูมของเราอยู่ซ้ายมือนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ